พี่เห็นถึงความสำคัญของท้องทะเลอันดามันของบ้านเรา มีความอุดมสมบูรณ์และสวยงามไม่แพ้ที่ใดในโลกเลย และนี่คือแรงบันดาลใจที่ทำให้พี่เลือกเรียนสาขาการจัดการท่องเที่ยวทางทะเลค่ะ สิ่งที่พี่ประทับใจจากสาขาก็คืออาจารย์ที่มีคุณภาพและการเรียนการสอนที่มีประสิทธิภาพ พี่ได้รับการฝึกฝนทักษะการบริการบนเรือสำราญและเรือยอชต์ สกูบาไดวิ่ง ไดรฟ์มาสเตอร์ รวมถึงการจัดการบริหารท่าเรือและมารีนาค่ะ สาขาการจัดการท่องเที่ยวทางทะเลเป็นหลักสูตรเดียวในประเทศไทยที่สอนดำน้ำและการบริการบนเรือสำราญ หากคุณรักในวิชาชีพท่องเที่ยวทางทะเล สนใจเทรนด์ใหม่ๆกับการท่องเที่ยวทางน้ำ อยากเปิดประสบการณ์ด้วยหัวใจแห่งอันดามัน สาขาการจัดการท่องเที่ยวทางทะเลคือคำตอบ แล้วพบกันนะคะ